วันนี้มีคำถามจากเพื่อนในไลน์นะครับ มีปัญหาเรื่องร่องแก้ม เคยไปฉีด Filler มาแล้ว แต่ปรากฏว่าร่องแก้มไม่หาย และรู้สึกว่าผิวเริ่มหย่อนคล้อย จะแก้ปัญหานี้ยังไงนะ การที่เราฉีด Filler เยอะอาจจะสวย แต่มันก็มีความเสี่ยงครับ การอัด Filler เข้าไปใต้ผิวเนี่ยนะครับ ถ้าผิวชั้นบนไม่แน่น มีความเสี่ยงที่จะทำให้ร่องแก้มเนี่ยมันดูห้อยกว่าเดิม ให้ทุกคนนึกย้อนกลับไปตอนที่เป็นวัยรุ่นครับ ผิวชั้นบนเราจะแน่น เราจะไม่มีปัญหาร่องแก้ม เราจะไม่มีปัญหาเรื่องใต้ตา เราไม่เคยคิดจะต้องไปฉีด Filler ทีหนึ่ง ห้าซีซี สิบซีซี แนะนำนะครับ ถ้าผิวชั้นบนใครยังไม่แน่น อย่ารีบไปอัด Filler เยอะๆ ใจเย็นๆนะครับ หมออยากให้เรากลับมาโฟกัสในการซ่อมผิวชั้นบนให้แน่นก่อน เทคโนโลยีที่ซ่อมผิวชั้นบนที่ดีที่สุดคือ Monopolar อาร์ เอฟ หรือคลื่นความถี่วิทยุขั้วเดียว มีสองค่ายอเมริกากับเกาหลีนะครับ อเมริกาคือ Thermage เกาหลีคือ ArBeaute Thermage ของอเมริกาเนี่ยมีงานวิจัย สิบ ปี จริงๆเป็นเทคโนโลยีที่ดี แต่ปัญหาคือคนไข้หมอหลายคนเคยไปยิง Thermage แล้วค่อนข้างเจ็บนะ บางคนยิงครั้งเดียวถอดใจเลย แล้ว cost ก็ค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นระยะยาวเนี่ยพอคนไข้ไม่ได้ยิงทุกปีเนี่ยผลลัพธ์จะสู้คนที่ยิง ArBeaute ทุกปีไม่ได้ คนไข้หมอหลายคนก็เปลี่ยนจากการที่ยิง Thermage มายิงเป็น ArBeaute ข้อดีของ ArBeaute เนี่ยนะครับ หัวยิงของ ArBeaute มันจะกระจายพลังงานเป็นรังผึ้งหรือ honeycomb pattern พอพลังงานมันกระจายสวยแต่ไม่เจ็บ และพอคนไข้ไม่เจ็บ แล้วผิวชั้นบนเด้งเนี่ยนะครับ เขาก็จะอยากจะมายิงทุกปี แล้วถ้าจะฉีด Filler ให้ฉีดเสริมกระดูกที่สึก จุดที่กระดูกสึกคือกระดูกร่องฟันเคี้ยวตรงนี้ครับ หรือบางคนมีปัญหาใต้ตา ให้ฉีดกระดูกบริเวณกลางแก้มตรงนี้ครับ ฉีด ซีซีเดียว เอา Belotero ของสวิตตัว The Best เลย แล้วตัดวงเงิน Exclusive ช่วยคนไข้ประหยัด budget ไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรที่ฉีดเข้าหน้าเอายุโรปเลย งานวิจัย ยี่สิบ ปี เรื่องความปลอดภัยความบริสุทธิ์นี่ต้องเอาที่หนึ่งเลย ใช้ของดีที่สุดแต่ต้องใช้น้อยๆ ใช้ ซีซีเดียวหยอดบริเวณกลางแก้มนะครับ และอีกหนึ่ง ซีซีบริเวณร่องฟันเคี้ยวใต้ตาดีขึ้น ร่องแก้มดีขึ้น จมูกโด่งขึ้นด้วย โดยที่ไม่ต้องไปผ่ากด add ไลน์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok หมอ จะมีลิงก์ให้ add ไลน์หมอ แล้วไปบอกแอดมินหมอเลยนะหรือว่าหมอยิง ArBeaute เนี่ย หลังจากยิงผิวชั้นบนเด้งขึ้นยังไง รูปทุกรูปที่ส่งให้คือคนไข้จริง เฉพาะเคสที่อนุญาต บางคนไม่สะดวกให้ดูรูปหมอไม่ซีเรียสครับ แล้วถ้าคิดว่าเพื่อนๆคนไหนจะได้ประโยชน์ หมอฝากแชร์ต่อให้ด้วยนะครับ